Hoverboard ติดไฟ Amazon สั่งหยุดขายด่วน ดูเหมือนว่าปีนี้กว่าที่เด็กน้อยทั้งหลายจะได้ของขวัญคริสต์มาสมาอยู่ในมือก็ต้องเหนื่อยกันเหงื่อตกไปหลายกระบุง เว็บไซต์ Amazon เว็บขายของออนไลน์ชื่อดัง ได้ออกมาสั่งหยุดขาย hoverboard เนื่องจากกังวลในความปลอดภัยว่าอาจเกิดไฟลุกไหม้ ส่งผลให้ hoverboard กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในโกดังต้องถูกย้าย Amazon ได้ออกมาเรียกร้องให้บริษัทผู้ผลิตพิสูจน์ว่าสินค้ามีความปลอดภัยจริงก่อนที่จะทำการจัดขายอีกครั้ง เนื่องจากมีรายงานออกมาหลายฉบับเกี่ยวกับการลุกไหม้ของสินค้าชนิดนี้ เพราะแบตเตอรี่ถูกชาร์จเกินหรือสายไฟมีปัญหา เมื่อเดือนที่แล้วในอเมริกาก็มีรายงานแบตเตอรี่ของ hoverboard ระเบิด โดยเฮเดนเด็กผู้เคราะห์ร้ายวัย สิบสอง ปีได้ hoverboard เป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ที่ซื้อมันมาจาก Amazon ทั้งนี้สายการบินหลายแห่งยังได้ออกกฎปฏิเสธให้สินค้าชนิดนี้ขึ้นเครื่อง พร้อมทั้งคณะกรรมการความปลอดภัยของผู้บริโภคสินค้าอเมริกากำลังออกทำการสืบสวนกรณีไฟไหม้ที่เกี่ยวกับ hoverboard กว่า สิบเอ็ด กรณีในรัฐต่างๆ สิบ แห่ง โดยทางบริษัทผู้ผลิตได้ออกมากล่าวชม Amazon ที่เป็นห่วงความปลอดภัยของผู้บริโภค พร้อมทั้งกล่าวว่าได้จัดส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องไปให้ Amazon ตามที่ร้องขอแล้ว